โค้ช jumping หรือ jumping โค้ช กระบวนการโค้ชซึ่งเป็น กระบวนการแห่งการปลดล็อกชีวิต หรือถอดสมการ ของมนุษย์เราทุกคนไปสู่ความสำเร็จหรือความสุข ที่เราปรารถนา คงไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับสังคมไทยอีกต่อไปในวันนี้ เพราะว่านักโค้ชมากมายที่เกิดขึ้นใน ประเทศนี้ มีเพิ่มขึ้นเป็น ทวีคูณทุกๆวัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับ Jumping Coach หรือโค้ชพลังจิต จะมีความแตกต่างจาก การโค้ชทั่วไป อย่างสิ้นเชิง อย่างแรกก็คือการโค้ช พลังจิตหรือโค้ช Jumping หรือจะเรียกว่า Jumping และโค้ช เป็นกระบวนการของการโค้ชอย่างลึกซึ้ง ที่เราเรียกว่า Spiritual Coaching หรือ Incentive Coaching ซึ่งเป็นการโค้ชแบบ ลึกซึ้ง โดยการเชื่อมกระแสจิตของ โค้ช และโค้ชชี่คือผู้ถูกโค้ช ซึ่งเป็นกระบวนการซึ่งแตกต่างจากการโค้ชทั่วไป อย่างสิ้นเชิง เหตุที่โค้ชชี่หรือผู้ถูกโค้ชจะต้องได้รับการกระตุ้น ในระดับของ จิตใต้สำนึกอย่าง ลึกซึ้งและปราณีต เพื่อปลดล็อกปมจิตใต้สำนึกหรือแม้แต่สิ่งที่ ปกปิดและติดค้างในใจนั้น เป็นกระบวนการที่ โค้ช jumping หรือโค้ชพลังจิต สามารถที่จะ กระตุ้น หรือเปิดเผย ปมหรือแผลที่ติดค้างอยู่ในใจ ได้อย่าง ไม่น่าเชื่อ ด้วยเทคนิคที่ลึกซึ้งที่เราเรียกว่าเทคนิคแบบ เอส แอล พี Spiritual Jumping Program ก็จะทำให้โค้ชชี่หรือผู้ถูกโค้ช เกิดความไว้วางใจและเปิดเผย ความลับที่ไม่เคยบอกใคร ตั้งแต่เกิดมา ในโลกใบนี้ให้กับโค้ชเพื่อจะได้ช่วยแนะนำหรือว่าช่วยจูนกระแสจิตให้ สิ่งสำคัญสำหรับการทำโค้ช jumping หรือ jumping โค้ชนั้น โค้ชจะไม่มีหน้าที่ชี้แนะแนะนำ โค้ชชี่หรือผู้ถูกโค้ชในการแก้ปมชีวิตหรือแก้ไขสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจ แต่โค้ชจะมีหน้าที่เพียงแค่ สร้างกระบวนการแห่งความรับรู้ หรือการเรียนรู้ให้โค้ชชี่หรือผู้ถูกโค้ชเกิดประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ทางสติปัญญา และเกิดความเข้าใจชีวิตอย่างถ่องแท้ และในที่สุดก็สามารถปลดล็อกตัวเองได้ด้วยสติปัญญาของโค้ชชี่หรือผู้ถูกโค้ชเอง นี่คือสิ่งสำคัญมากสำหรับโค้ช jumping หรือโค้ชพลังจิต ประการที่สอง การโค้ช jumping จะต่างจากโค้ชทั่วไปตรงที่โค้ช jumping จะใช้ความถี่พิเศษที่เรียกความถี่แบบ Schumann wave เจ็ดจุดแปดสาม เฮิรตซ์ เท่ากับสนามแม่เหล็กโลกในการกระตุ้นการทำงานของสมอง ประกอบกันในระหว่างการโค้ชหรือหลังการโค้ชหรือแม้แต่ในขณะที่เล่นนำโค้ชชี่หรือผู้ถูกโค้ชเข้าสู่ความผ่อนพักตระหนักรู้ของจิตวิญญาณภายใน ก็จะใช้ความถี่ในระดับของ gamma wave ผสมผสานกับความถี่ในระดับของ delta wave ซึ่งเป็นความถี่ที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เหมือนขั้วบวกกับขั้วลบ หรือโปรตอนกับอิเล็กตรอนที่หมุนเข้าหากัน และเกิดการผสมผสานที่เรียกว่าการสั่นสะเทือนทางอะตอมหรือควอนตัม สิ่งที่เกิดขึ้นจากการโค้ช jumping หรือโค้ชพลังจิตก็คือ ความถี่ของคลื่นเสียงไม่ว่าจะเป็น alpha wave ที่มีความถี่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ เฮิรตซ์ หรือ delta wave ซึ่งมีความถี่ประมาณ สี่ถึงห้า เฮิรตซ์ และความถี่ที่เรียกว่า gamma wave ซึ่งมีความถี่ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบเจ็ด เฮิรตซ์ หรือ เจ็ดสิบ เฮิรตซ์ ได้กระตุ้นการตอบสนองของประสาทสัมผัสหรือสารเคมีในสมองได้อย่างกลมกลืน และมีความผสมผสานแบบหยินหยางอย่างลงตัว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผู้ที่เข้าสู่กระบวนการของการโค้ช jumping จะเกิดอาการตอบสนองทางจิตใต้สำนึก และกระตุ้นการทำงานของจิตเหนือสำนึกที่เราเรียกว่า Super Consciousness ได้อย่างล้ำลึก และฉับพลัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเปลี่ยนความทรงจำของจิต เปลี่ยนค่าของความเข้าใจชีวิต และคุณภาพของความรับรู้หรือประสบการณ์ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง กล่าวให้ง่ายที่สุดก็คือเปลี่ยนจากความเข้าใจผิดของชีวิต หรือความเข้าใจผิดของจิต ไปสู่ความเข้าใจที่ถูก ด้วยการเรียนรู้ประสบการณ์ของจิตใต้สำนึกด้วยตัวเขาเอง โค้ชชี่ก็จะสามารถเรียนรู้การเลือกเส้นทางชีวิตที่ถูกต้อง และสามารถที่จะค้นพบเส้นทางใหม่ที่ทำให้ชีวิตของเขาก้าวไปสู่ความสำเร็จและความโชคดีตลอดกาล และสิ่งสำคัญก็คือตัวโค้ชหรือผู้ที่คอยช่วยเหลือ แนะนำกระบวนการแห่งการเรียนรู้นี้จะไม่เข้าไป นำความคิดส่วนตัว หรือชี้นำความเข้าใจที่โค้ชเอง เห็นด้วยหรือเห็นแตกต่างกัน ให้โค้ชชี่หรือผู้ถูกโค้ชเชื่อหรือเห็นคล้อยตามอย่างเด็ดขาด อย่างไรก็ตามประการที่สาม การโค้ช jumping ไม่ใช่การสะกดจิตอย่างแน่นอน เป็นกระบวนการของการสั่งจิตใต้สำนึกโดยผ่านการรู้สึกตัว มีสติสัมปชัญญะตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุดคือระหว่างที่โค้ชกำลัง ถ่ายทอดประสบการณ์หรือนำจิตผู้ถูกโค้ชที่เราเรียกว่าโค้ชชี่ ก็จะรู้สึกตัวและมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน การโค้ชจะใช้ กระบวนการของการกระตุ้นจิตใต้สำนึกอย่างลึกซึ้ง เรียกว่าการทำโค้ชแบบ spiritual coaching incentive จากนั้นก็จะกระตุ้นการทำงานของสมองอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นในระดับของอัลฟา เดลต้า และแกมมา ตามการตอบสนองของประสบการณ์ และวิธีการโค้ชที่ลึกซึ้ง เพื่อให้สมองได้เกิดการสั่นสะเทือนสารเคมี และการตอบสนองของการเรียนรู้ของสมองซีกซ้าย และสมองซีกขวา อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ประการถัดไปประการที่สาม การโค้ชจะ ใช้การเชื่อมจิตหรือสมาธิที่เราเรียกว่าการทำ incentive meditation หรือจะเรียกอีกอันหนึ่งก็คือการทำสมาธิแบบ กระตุ้นการตอบสนองของจิตใต้สำนึก และกระตุ้นการตอบสนองของ super consciousness คือจิตเหนือสำนึก การทำสมาธิแบบลึกซึ้งหรือแบบล้ำลึกที่เราเรียกว่าการทำสมาธิแบบล่วงพ้น Transcend Transcendent Meditation นะซึ่งเป็นกระบวนการแห่งการกระตุ้นการตอบสนองของการโค้ชอย่างลึกซึ้ง การใช้คลื่นความถี่พิเศษเพื่อกระตุ้นการทำงานของเซลล์สมอง และการทำสมาธิ ควบคู่กันทั้งสามมิตินี้เองที่เรียกว่า three dimension จะทำให้เกิด ปรากฏการณ์ หรือปฏิกิริยาที่ลึกซึ้ง ที่ทำให้ผู้ที่เข้าสู่กระบวนกระบวนการโค้ช สามารถค้นพบศักยภาพหรือปลดปม จิตใต้สำนึกได้อย่างฉับพลันและง่ายดาย ทั้งหมดนี้คือโค้ช jumping หรือ jumping โค้ชที่เรียกเต็มรูปแบบว่า เอส แอล พี โปรแกรม Spiritual Jumping Program ซึ่งเป็นกระบวนการที่ลึกซึ้งที่สุดของการโค้ชพลังจิตในเมืองไทย แน่นอนทั้ง สองสาม ประการ ที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนี้ ย่อมแตกต่างจากการโค้ชทั่วไป ใน กระบวนการของ การ สั่นสะเทือนของจิตใต้สำนึกหรือจิตเหนือสำนึกอย่างแน่นอน เพราะการโค้ชพลังจิตนี้ ตัวผมเองได้ค้นพบจากการไปฝึกสมาธิในถ้ำลึกลับทางตอนเหนือของหิมาลัย ในพรมแดนระหว่างทิเบตกับอินเดีย และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ได้ค้นพบว่ากระบวนการของการ jumping จิตที่เราเรียกว่าโค้ช jumping เนี่ยมันเกิดการสั่นสะเทือนในระดับที่เราเรียกว่า ระดับของจิต เหนือสำนึกอย่าง ล้ำลึก ที่เราเรียกว่าการสั่นสะเทือนแบบ leap กระบวนการ spiritual leap คือการก้าวกระโดดของจิต จากความทรงจำที่ผิดพลาด ความทรงจำที่ล้มเหลว ความทรงจำที่ทุกข์ทรมาน ไปสู่ ความทรงจำที่ยอดเยี่ยมและสุดยอดที่สุด ทำให้ความเข้าใจผิดของจิตที่จิตเคยเข้าใจในเชิงลบ หรือในเชิงที่ไร้ระเบียบ หรือสเปะสปะ เกิดความเข้าใจอย่างมีประสิทธิภาพถูกต้อง มีความเหนี่ยวนำของสนามพลังงานของจิตสำนึกด้านบวก ที่เรียกว่า positive thinking อย่างชัดเจนที่สุด เกิดความเข้าใจโดยการพลิกขั้วบวก หรือขั้วลบไปสู่ขั้วที่เป็น ขั้วที่มีประสิทธิภาพที่สุด คือกระบวนการของการ jumping ที่เรียกว่า jumping experience ประสบการณ์ของการเป็นครูทางจิตวิญญาณ หรือเป็นโค้ชให้กับพวกเราทุกคน จำนวนกว่าหลายพันคน หรือมากกว่านี้ ผมพบว่าการโค้ชแบบ jumping กลับเป็นกระบวนการที่จะเชื่อม คลื่นสมองความถี่ ของสนามแม่เหล็กในจิต รวมทั้งการ jumping ที่เรียกว่า jumping experience ด้วยการใช้ปลายนิ้วกระตุ้นการทำงานของต่อมไร้ท่อที่ กลางหน้าผากคือต่อมไพนิวแกนและต่อมพิทูอิตาลีเกิดการสั่นสะเทือนของการวาบของขั้ว สมอง ซึ่งอยู่ในแกนกลางที่เรียกว่าต่อมแกนดูล่า เมื่อต่อมแกนดูล่าเกิดการ spark คลื่นไฟฟ้าจากสนามพลังงานไฟฟ้าสถิต ที่เกิดจากการทำสมาธิของผู้ปฏิบัติทางจิต และเชื่อมกับคลื่นความถี่ของเสียงที่มีประสิทธิภาพในระดับของ Schumann wave คือคลื่นแม่เหล็กโลก เจ็ดจุดแปดสาม เฮิรตซ์ สิ่งที่เกิดคือการโค้ช jumping หรือผู้ที่ถูกโค้ชด้วยการ jumping เกิดปฏิกิริยาแบบ พลิกขั้วอย่างกระทันหัน การพลิกขั้วอย่างกระทันหันนี้เองทำให้เกิดปฏิกิริยาของคลื่นแม่เหล็กด้านบวก หรือการคิดบวกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ประสบการณ์แห่งความซาบซ่าน ประสบการณ์แห่งความตระหนักรู้ที่ว่า awareness jumping นี้ก็จะเกิดขึ้นกับบุคคลผู้นั้นอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในชีวิต สิ่งที่พวกเราทุกคนจะได้สัมผัสก็คือความซาบซึ้งแห่งชีวิต ความตระหนักรู้ของความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง ความสุขปิติอย่างที่เคยไม่เคยปรากฏมาก่อนอย่างเหลือล้น และที่สำคัญที่สุดก็คือ ความสามารถในการรับรู้ชีวิตหรือการเข้าใจชีวิตที่เราเรียกว่า ประสบการณ์แห่งการหยั่งรู้ในเชิงประสบการณ์ก็จะเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน คุณสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตจากการทำโค้ช jumping หรือ jumping coach ในระบบ เอส แอล พี ล้มเหลว ไร้ระเบียบ ขาดความเชื่อมั่น หรือแม้กระทั่งมีความ หวาดหวั่น ของชีวิตที่เคยประสบกับความผิดพลาดได้อย่างง่ายดาย เป็นการกระตุ้นกระแสของ ศักยภาพด้านบวกได้อย่าง เต็มประสิทธิภาพที่สุด และที่สำคัญก็คือมันสามารถเกิดขึ้นภายใน สิบเอ็ด วินาทีของการทำโค้ช Jumping Program ซึ่งเป็นกระบวนการที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในโลกมนุษย์หรือมนุษยชาติ คุณแค่หาเวลาเข้ามาสู่กระบวนการโค้ช Jumping หรือ Jumping Spiritual กับผม ภายใน สิบเอ็ด วินาทีของการ Jumping ที่กระแสไฟฟ้าผ่านต่อมไร้ท่อที่กลางหน้าผาก ทะลุทะลวงไปยังแกนกลางสมองของต่อมที่เราเรียกแกนดูล่าหรือแมนดูล่าที่อยู่ตรงกลางสมอง ก็จะเกิดปฏิกิริยาของการพลิกขั้วของความทรงจำด้านลบ ไปสู่ ประจุไฟฟ้าหรือความทรงจำด้านบวกได้อย่างฉับพลัน ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะเปลี่ยนโลกใบนี้ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะเปลี่ยนชีวิตของเรา และถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะเปลี่ยน ชีวิตและโชคชะตาของคุณด้วยตัวคุณเอง ผมพร้อมแล้วครับที่ และถ่ายทอดประสบการณ์ของ Jumping Coach หรือ Coach Jumping ให้กับพวกเราทุกคน และหวังว่านี่คือวิวัฒนาการที่ก้าวล้ำที่สุดของมนุษยชาติในยุคสมัยปัจจุบัน ซึ่งเราจะเรียกวิวัฒนาการนี้ว่า Spiritual Jumping หรือ เอส แอล พี คือเทคโนโลยีทางจิตที่มีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับมนุษยชาติและโลกในยุคสมัยนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะมีโอกาสมาเรียนรู้และเพิ่มเติมกับระบบประสบการณ์อันสุดยอดและแสนพิเศษนี้ด้วยตัวท่านเอง ด้วยความขอบคุณและขอให้ทุกคนสามารถค้นพบกระบวนการแห่งการก้าวกระโดดของชีวิตไปสู่ชีวิตใหม่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในระบบของ Spiritual Jumping Program หรือ Coach Jumping โค้ชพลังจิต และ Jumping Coach ด้วยตัวท่านเองครับ